ผม
นะครับ
แนะนำตัวกันหน่อย
นะครับผมพันโททีเคอะไรอยู่นะครับ
อันนี้เป็นเป็นมวยมวยรอบหรือธรรมดา
ธรรมดาครับ
ธรรมดาใช่ไหมวันนี้ร้อยร้อยสี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ล่าสุดชกเท่าไหร่
ร้อยสองครับ
นี่กลางวันอ่ะนะ
ใช่ครับ
ก็ซ้อมอยู่พีเคนะตัวนี้เราชกมวยรวมๆเท่าไหร่ได้
ใช่ครับ แปดสิบกว่าครับ
ฝีมือไหมเรา
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้สไตล์ไง
ฝีมือเหมือนกันครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบกว่าครับ สิบหกครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะน็อกครับที่นี่ครับ
ชนะใครวันนั้น
เดชยฤทธิ์ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นอีกไฟต์หนึ่ง
เสียงชนะครับ
ชนะมากี่ไฟต์อยู่ตอนนี้เรา
สองไฟครับ
เราคนพี่หรือคนน้อง
คนน้องครับ
คนน้องนะอ้าวเราเป็นคนจากจังหวัด
บึงกาฬครับ
บึงกาฬนะบอกแฟนคลับเชียร์ในวันนี้คู่แรกใช่ไหม
ใช่ครับฝากเป็นใจนะครับเชียงนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอให้โชคดีครับผม
สวัสดีครับผมเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจครับ
เรามาแทนใครไม่รู้ว่าไง
มาแทนจงอางดำครับ
อ๋อแล้วก็รู้ตัวกี่วันได้
ก็ไม่กี่วันครับแต่ซ้อมมาตลอด
ก็ซ้อมอยู่ที่ชะอำไหมก็ซ้อมรอรายการไปเรื่อยนะเราตอนนี้ชกมวยรวมๆเราก็ฝีมือนะ
ชามครับ ครับ ประมาณห้าสิบครับ ครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ขวานะอ่าผลงานสามไฟต์หลังชนะกี่ไฟต์
ชนะไฟต์เดียวแล้วก็
ชนะไฟต์เดียวนะ
เสมอ
เสมอล่าสุดก็ชกอะไรร้อยสองร้อยสี่
ร้อยสาม
ร้อยสามนะน้ำหนักบ่อยๆเรา
ห้าสิบห้าสิบเอ็ด
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบแปดครับ
เห็นไหมพันโทเขาในคลิปเป็นไงเขามีอะไรบ้างที่เราศึกษามา
ครับแข้งซ้าย
แข้งซ้ายนะเราขวา
ครับ
เอาซ้ายกับขวาไปชนกันวันนี้เอาละคนจังหวัด
นครราชสีมา
ฝากเป็นข่าวเจียนนะครับ
ครับฝากคนโคราชเชียร์นะครับผมทำให้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับผมโอเค